สวัสดีครับ ผมวุฒิชัยช่องอ่านข่าวการศึกษา วันนี้นะครับผมก็มีเรื่องที่จะมานำเสนอให้กับทุกๆคนได้ฟังกันนะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับท่านสุนทรภู่นะครับ ซึ่งในเดือนมิถุนายนของทุกปีนะครับ ในวันที่ 26 มิถุนายน ก็จะเป็นวันสุนทรภู่นะครับ แต่สำหรับในปีนี้นะครับก็ต้องงดหรือว่ายกเลิกกิจกรรมกันไปก่อนนะครับ เพราะว่ามีการแพร่เชื้อของไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 นะครับทำให้กิจกรรมต่างๆเนี่ยต้องถูกงดแล้วก็ยกเลิกกันไปก่อนนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมก็จะนำข้อมูลเกี่ยวกับท่านสุนทรภู่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ จากกรุงเทพธุรกิจนะครับ มีข้อมูลดีๆมาฝากให้กับคุณผู้ฟังกันด้วยนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าคนไทยหลายๆ คนก็อาจจะยังเข้าใจผิดนะครับ ว่าท่านสุนทรภู่หรือว่าสุนทรภู่หรือพระสุนทรโวหารเป็นชาวจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ครับ ซึ่งมีข้อมูลทางประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่าสุนทรภู่เกิดที่กรุงเทพมหานคร เรียกว่าเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดนะครับ แต่ท่านมีความผูกพันกับท้องถิ่นอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ก็เนื่องจากเป็นภูมิลำเนาของผู้เป็นบิดานั่นเองครับ แต่ก็ไม่ใช่แค่ประเด็นนี้เท่านั้นนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องเกี่ยวกับสุนทรภู่ที่คุณทุกคนนะครับอาจจะยังไม่รู้ เราไปเริ่มกันเลยนะครับกับ 10 เรื่องของสุนทรภู่ครับ มาเริ่มกันเรื่องที่ 1 ครับ สุนทรภู่เกิดที่วังหลังกรุงเทพมหานครครับ ท่านสุนทรภู่มีชื่อเดิมว่าภู่เกิดในสมัยรัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันจันทร์เดือน 8 ขึ้น 1 ค่ำปีมะเมีย จุลศักราช 1148 เวลาเช้า 2 โมงนะครับ ซึ่งตรงกับวันที่ 26 มิถุนายน พ.ศ. 2329 ครับ ณ บริเวณด้านเหนือของพระราชวังหลัง ซึ่งก็คือบริเวณสถานีรถไฟบางกอกน้อยในปัจจุบันนั่นเองครับ เชื่อว่าหลังจากสุนทรภู่เกิดได้ไม่นานบิดามารดาก็หย่าร้างกัน บิดาก็ออกไปบวชอยู่ที่วัดป่ากร่ำอันเป็นภูมิลำเนาเดิมนั่นเองครับ ส่วนมารดาของสุนทรภู่ได้เข้าไปอยู่ในพระราชวังหลัง ถวายตัวเป็นนางนมของพระองค์เจ้าหญิงจงกล พระธิดาในเจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศ ดังนั้นสุนทรภู่จึงได้อาศัยอยู่ในพระราชวังหลังกับมารดา และได้ถวายตัวเป็นข้าในกรมพระราชวังหลังสุนทรภู่ยังมีน้องสาวต่างบิดาอีก2คน ซึ่งมีชื่อว่าฉิมและก็นิ่มนะครับ ต่อไปเรื่องที่2ครับ ต้นตระกูลของสุนทรภู่ บันทึกส่วนใหญ่นะครับ มักจะระบุถึงต้นตระกูลของสุนทรภู่เพียงว่า บิดาเป็นชาวบ้านกร่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ส่วนมารดาเป็นชาวเมืองอื่น ทั้งนี้ก็เนื่องจากเชื่อถือตามพระนิพนธ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเรื่องชีวิตและงานของสุนทรภู่ แต่ต่อมาในภายหลังนะครับก็มีการค้นพบข้อมูลต่างๆมากยิ่งขึ้นนักวิชาการส่วนใหญ่เห็นพ้องกันว่าฝ่ายบิดาเนี่ยเป็นชาวเมืองแกลงจริงทั้งนี้ก็เนื่องจากมีปรากฏเนื้อความอยู่ในนิราศเมืองแกลงถึงวงวานเครือญาติของสุนทรภู่นะครับแต่ความเห็นเกี่ยวกับตระกูลฝ่ายมารดานี้แตกออกไปหลายส่วนเลยครับส่วนหนึ่งก็ว่าไม่ทราบที่มาแน่ชัดส่วนหนึ่งว่าเป็นชาวฉะเชิงเทราและส่วนหนึ่งก็ว่าเป็นชาวเมืองเพชรบุรีครับซึ่งแนวคิดอย่างหลังนี้ก็ได้รับการยอมรับกันค่อนข้างกว้างขวางอันก็เนื่องมาจากพบบันทึกว่าตระกูลฝ่ายมารดาของสุนทรภู่เป็นชาวเมืองเพชรบุรีสืบเนื่องจากความในเนื้อความเรื่องนิราศเมืองเพชรฉบับค้นพบเพิ่มเติมโดยล้อมเพ็งแก้วเมื่อพ.ศ. 2529 นั่นเองครับ ต่อไปเรื่องที่3ครับชีวิตวัยเด็กสุนทรภู่เรียนหนังสือที่วัดชีปะขาว หลังจากบิดามารดาหย่าร้างกันช่วงชีวิตในวัยเด็กของสุนทรภู่ได้ร่ำเรียนหนังสือกับพระในสำนักวัดชีปะขาวซึ่งในปัจจุบันนั้นก็คือวัดศรีสุดารามซึ่งอยู่ริมคลองบางกอกน้อยนะครับตามเนื้อความส่วนใหญ่ที่ปรากฏในนิราศสุพรรณครับ ต่อมาได้เข้ารับราชการเป็นเสมียนนายระวังกรมพระคลังสวนในกรมพระคลังสวนแต่ไม่ชอบทำงานอื่นนอกจากแต่งบทกลอนซึ่งก็สามารถแต่งได้ดีตั้งแต่ยังเป็นหนุ่ม ในช่วงวัยก่อนอายุ 20 ปีนะครับก็มีบันทึกพบว่าสุนทรภู่เนี่ยได้ประพันธ์กลอนนิทานเรื่องโคบุตรนะครับแต่งขึ้นก่อนที่จะมีผลงานนิราศเมืองแกลงนะครับ ต่อไปเรื่องที่4ครับชีวิตวัยหนุ่มและความรักของสุนทรภู่ สุนทรภู่นะครับลอบรักกับนางข้าหลวงในวังหลังคนหนึ่งชื่อแม่จันครับซึ่งบังเอิญเป็นบุตรหลานผู้มีตระกูลสุนทรภู่จึงถูกกรมพระราชวังหลังกริ้วมากหรือว่าโกรธมากนั่นเองครับถึงขนาดสั่งให้โบยแล้วก็จำคุกคนทั้งสองแต่เมื่อกรมพระราชวังหลังเสด็จทิวงคตในปีพ.ศ. 2349 คำว่าทิวงคตนะครับในที่นี้ก็แปลว่าไปสู่สวรรค์ตายนะครับซึ่งใช้แก่พระยุพราชหรือเจ้าฟ้าซึ่งได้รับการเฉลิมพระยศพิเศษนั่นเองนะครับและเมื่อ กรมพระราชวังหลังเสด็จทิวงคตไปแล้วนะครับก็จึงมีการอภัยโทษแก่ผู้ถูกลงโทษทั้งหมดถวายเป็นพระราชกุศลครับหลังจากออกจากคุกก็เดินทางไปหาบิดาที่เมืองแกลงจังหวัดระยองการเดินทางครั้งนี้สุนทรภู่นะครับก็ได้แต่งนิราศเมืองแกลงพรรณนาสภาพการเดินทางต่างๆเอาไว้โดยละเอียดในนิราศได้บันทึกสมณศักดิ์ของบิดาไว้ด้วยว่าเป็นพระครูธรรมรังสีเจ้าอาวาสวัดป่ากรำกลับจากเมืองแกลงสุนทรภู่ได้แม่จันเป็นภรรยาและต่อมาในปีพ.ศ. 2350 สุนทรภู่ยังได้ประพันธ์นิราศพระบาทขึ้นอีกด้วยล่ะครับ ซึ่งสุนทรภู่กับแม่จันก็มีบุตรด้วยกัน1คนชื่อหนูพัดครับจากนั้นไม่นานสามีภรรยาคู่นี้ก็มีเรื่องระหองระแหงกันเสมอจนภายหลังก็เลิกลากันไปครับ ต่อไปเรื่องที่5ครับช่วงชีวิตของสุนทรภู่ในสมัยรัชกาลที่2ครับ สุนทรภู่ได้เข้ารับราชการในกรมพระอารักษ์เมื่อพ.ศ.
2359 ในสมัยรัชกาลที่ 2 เมื่อแรกนะครับสุนทรภู่รับราชการเป็นอาลักษณ์ปลายแถวครับซึ่งก็มีหน้าที่คอยเฝ้านะครับเวลาทรงพระอักษรเพื่อคอยรับใช้แต่มีเหตุให้ได้แสดงฝีมือกลอนของตัวนะครับเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับทรงแต่งกลอนนะครับในบทละครเรื่องรามเกียรติ์ติดขัดครับไม่มีผู้ใดต่อกลอนได้ต้องพระราชทัยนะครับจึงโปรดให้สุนทรภู่ทดลองแต่งปรากฏว่าแต่งได้ดีเป็นที่พอพระทัยจึงทรงพระกรุณาเลื่อนให้เป็นขุนสุนทรโวหารครับ บทกลอนในรามเกียรติ์ที่สุนทรภู่ได้แต่งในคราวนั้นก็คือตอนนางสีดาผูกคอตายครับและก็ตอนศึก10ขุน10ลดนะครับและจากนั้นไม่นานนะครับสุนทรภู่ก็ได้เลื่อนยศเป็นหลวงสุนทรโวหารได้รับพระราชทานบ้านหลวงอยู่ที่ท่าช้างใกล้กับวังท่าพระและได้เป็นหนึ่งในคณะร่วมแต่งขุนช้างขุนแผนขึ้นมาใหม่ด้วยล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผ่านมาแล้วกับ5เรื่องเกี่ยวกับสุนทรภู่นะครับยังเหลืออีก5เรื่องนะครับถ้าไม่รอช้าอย่างไรเราไปฟังกันต่อเลยครับสำหรับเรื่องที่6ครับสุนทรภู่ถูกจำคุกเป็นครั้งที่2ซึ่งระหว่างรับราชการนะครับสุนทรภู่ต้องโทษจำคุกอีกครั้งนะครับเพราะถูกอุทธรณ์ว่าเมานะครับเมาสุราทำร้ายญาติผู้ใหญ่แต่จำคุกได้ไม่นานก็โปรดพระราชทานอภัยโทษภายหลังพ้นโทษสุนทรภู่นะครับก็ได้เป็นพระอาจารย์ถวายอักษรแด่พระราชโอรสในรัชกาลที่2และช่วงเวลานั้นเองครับเชื่อว่าสุนทรภู่แต่งเรื่องสวัสดิ์รักษาขึ้นมานะครับและระหว่างรับราชการอยู่นี้สุนทรภู่แต่งงานใหม่กับแม่นิ่มและก็มีบุตรด้วยกัน1คนชื่อพ่อดาบนั่นเองนะครับต่อไปครับเรื่องที่7ครับสุนทรภู่ออกบวชนานถึง18ปีครับ สุนทรภู่รับราชการอยู่เพียง8ปีนะครับพอมาถึงปีพ.ศ. 2367 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเสด็จสวรรคต หลังจากนั้นนะครับสุนทรภู่ก็ออกบวช ซึ่งสุนทรภู่บวชอยู่เป็นเวลา18ปีด้วยกันนะครับ และระหว่างนั้นนะครับก็ได้ย้ายไปอยู่วัดต่างๆหลายแห่งเท่าที่พบข้อมูลในงานเขียนของท่านนะครับก็ได้แก่วัดเลียบวัดแจ้งวัดโพวัดมหาธาตุและวัดเทพธิดาราม ผลจากการที่ภิกษุภู่เดินทางธุดงค์ไปที่ต่างๆทั่วประเทศปรากฏผลงานเป็นนิราศเรื่องต่างๆมากมายครับ และต่อมาในปีพ.ศ. 2385 ภิกษุภู่นะครับจำพรรษาอยู่ที่วัดเทพธิดาราม มีอยู่คืนหนึ่งครับหลับฝันเห็นเทพพยดาจะมารับตัวไป เมื่อตื่นขึ้นมาก็คิดว่าตนถึงฆาตแล้วจะต้องตายแล้วจึงได้ประพันธ์เรื่องลำพันธ์พิลาปขึ้นมาครับโดยพรรณนาถึงความฝันและก็เล่าเรื่องราวต่างๆที่ได้ประสบมาในชีวิต หลังจากนั้นก็ลาสิกขาบทเพื่อเตรียมตัวจะตายขณะนั้นสุนทรภู่มีอายุได้56ปีนะครับ ต่อไปเรื่องที่8ครับ กลับมารับราชการอีกครั้งในสมัยรัชกาลที่3ครับ หลังจากที่สุนทรภู่ลาสิกขาบทในช่วงสมัยรัชกาลที่ 3 สุนทรภู่ก็ได้รับพระอุปถัมภ์จากเจ้าฟ้าน้อย หรือสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑามณี กรมขุนอิศเรนรังสรรค์รับราชการสนองพระเดชพระคุณทางด้านงานวรรณคดี ชีวิตช่วงนี้สุนทรภู่ได้แต่งเสภาพระราชพงศาวดาร บทเฮกรอมพระบรรทม และบทละครเรื่องอภัยนุราช รวมถึงยังแต่งเรื่องพระอภัยมณีถวายให้กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพด้วยล่ะครับ ต่อไปเรื่องที่ 9 ครับ จากหลวงสุนทรโวหารสู่พระสุนทรโวหาร ในปีพ.ศ. 2394 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 นะครับ เสด็จสวรรคต เจ้าฟ้ามงกุฎเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็คือรัชกาลที่ 4 และทรงสถาปนาเจ้าฟ้าน้อยขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว สุนทรภู่จึงได้รับแต่งตั้งเป็นกรมอารักษ์ฝ่ายพระราชวังบวร มีบรรดาศักดิ์เป็นพระสุนทรโวหาร ช่วงระหว่างเวลานี้นะครับ สุนทรภู่ได้แต่งนิราศเพิ่มอีก2เรื่อง นั่นก็คือ นิราศพระปฐมและนิราศเมืองเพชรนั่นเองครับ มาถึงเรื่องสุดท้ายของสุนทรภู่ครับ เรื่องที่ 10 ครับ สุนทรภู่ถึงแก่อนิจกรรมในวัย 69 ปีครับ สุนทรภู่นะครับพำนักอยู่ในเขตพระราชวังเดิม ใกล้หอนั่งของพญามนเทียนบาน และก็มีห้องส่วนตัวเป็นห้องพักกั้นเฟี้ยมนะครับ ซึ่งเฟี้ยมในที่นี้นะครับก็คือฝาหรือที่กั้น แล้วก็ทำคล้ายๆกับบานประตูหลายๆบานติดกัน สามารถพับได้นะครับ สำหรับสุนทรภู่นะครับ ก็นอนพักอยู่ที่นี่เรียกชื่อกันว่าห้องของท่านสุนทรภู่หรือว่าห้องสุนทรภู่นะครับ และก็เชื่อว่าสุนทรภู่พำนักอยู่ที่นี่ตราบจนถึงแก่อนิจกรรมนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2398 สิริรวมอายุได้ 69 ปีครับ ซึ่งเรียกได้ว่าจากกวีไทยผู้โด่งดังในยุคสมัยนั้น มาจนถึงวันนี้ ความสามารถและทักษะด้านวรรณกรรมของท่านยังคงเป็นที่ประจักษ์เสมอมา โดยสุนทรภู่ได้รับการยกย่องให้เป็นเชคสเปียร์ของเมืองไทยนะครับ และในปีพ.ศ. 2529 เป็นโอกาสครบรอบ 200 ปีชาตกาล สุนทรภู่ได้รับยกย่องจากองค์การยูเนสโกนะครับ ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านงานวรรณกรรม และมีการก่อสร้างอนุสาวรีย์สุนทรภู่ไว้ที่ตำบลกล่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ซึ่งเป็นบ้านเกิดบิดาของท่านด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้หลายๆคนคิดว่าสุนทรภู่เป็นคนจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ท่านสุนทรภู่เป็นคนกรุงเทพมหานครครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมวุฒิชัย ช่องอ่านข่าวการศึกษาก็คงต้องขอลากันไปก่อน ขอขอบคุณกรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะครับ กับเรื่องดีๆเกี่ยวกับสุนทรภู่เนื่องในวันสุนทรภู่ประจำปีนี้กันด้วยครับ และสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ